บทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาสสัปดาห์ที่ 5 วันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2024 ผู้ทรงพิพากษาและผู้ทรงพระคุณ ใคร่ครวญจากพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ 98 จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์เพราะพระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์ต่างๆ พระหัตถ์ขวาและพระกรบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ให้ชัยชนะแก่พระองค์ พระยาเวห์ทรงให้ชัยชนะของพระองค์ประจักษ์ พระองค์ทรงเปิดเผยความชอบธรรมของพระองค์ต่อสายตาบรรดาประชาชาติ พระองค์ทรงระลึกถึงความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ต่อวงวานอิสราเอล ที่สุดปลายแผ่นดินโลกทั้งสิ้นได้เห็นชัยชนะของพระเจ้าของเรา แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์ จงโห่ร้องด้วยความยินดีและร้องเพลงสดุดี จงร้องเพลงสดุดีแด่พระยาเวห์ด้วยพิณเขาคู่ ด้วยพิณเขาคู่คลอด้วยเสียงเพลง ด้วยเสียงแตรและเสียงเป่าเขาสัตว์ จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานเฉพาะพระพักตร์ของพระมหากษัตริย์คือพระยาเวห์ ให้ทะเลกับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นคำราม อีกทั้งพิภพและบรรดาผู้อาศัยในนั้น ให้กระแสน้ำตบมือของมัน ให้บรรดาเนินเขาร้องเพลงด้วยความยินดีด้วยกัน เฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงเสด็จมาพิพากษาโลก พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม และจะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำการอัศจรรย์ต่างๆ พระหัตถ์ขวาและพระกรบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ให้ชัยชนะแก่พระองค์ ในตอนต้นของพระธรรมสดุดีบทนี้ได้เชิญชวนให้สรรเสริญถึงฤทธิเดชชัยชนะการช่วยกู้ประชากรของพระองค์จากการเป็นเชลยที่บาบิโลน ความชอบธรรมความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ ผู้เขียนสดุดียังเชิญชวนให้สรรเสริญพระองค์ต่อว่า แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานแด่พระยาเวห์ จงโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดีและร้องเพลงสดุดี จากพระธรรมสดุดีบทที่ 98 ข้อ 4 ซึ่งนี่เป็นภาพของการเชิญชวนให้สิ่งทรงสร้างทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาและทุกสิ่งที่มีชีวิตร่วมกันสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์ จากนั้นผู้เขียนบทเพลงสดุดียังบอกให้เราสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาด้วยเช่นกัน เพราะพระองค์ทรงเสด็จมาพิพากษาโลกพระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรมและจะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม จากพระธรรมสดุดีบทที่ 98 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 8 เมื่อเรามองย้อนกลับไปในปี 2024 ที่ผ่านมา เราอาจจะถามตัวเองว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างในสายพระเนตรของพระเจ้า เราได้ดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติและเตรียมพร้อมต่อการพิพากษาอันชอบธรรมของพระองค์ดังที่ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทนี้หรือไม่ เราอาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น เพราะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเราตระหนักถึงพระราชกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงมาบังเกิดบนโลกที่เต็มไปด้วยความบาปและความไม่สมบูรณ์ ทรงรับความผิดบาปแทนเราที่ไม้กางเขน เราจึงกลายเป็นผู้ชอบธรรมแล้วด้วยการเชื่อและไว้วางใจในพระเยซู เราได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ และนี่คือเหตุผลว่าเพราะเหตุใดการเสด็จมาบังเกิดของพระเยซูจึงเต็มไปด้วยความหวังและความชื่นชมยินดี และเป็นเหตุให้เราร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระเจ้า เช่นเดียวกันกับผู้เขียนสดุดีบทนี้ เราสามารถร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีอย่างเต็มที่และอย่างสุดใจ เนื่องด้วยพระคุณความยิ่งใหญ่ และพระราชกิจที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา ปี 2024 ที่กำลังจะสิ้นสุด และปี 2025 ซึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เราไม่อาจรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่แม้ว่าสิ่งใดกำลังรอเราอยู่ จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระเจ้า ให้เราแบ่งปันข่าวดีนี้ และเป็นพยานแก่ผู้คนรอบข้างเรา หัวข้ออธิษฐาน 1. ใคร่ครวญถึงชีวิตในปี 2024 หากมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาด ทูลขอการทรงนำให้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า รับกำลังความช่วยเหลือจากพระองค์ 2. ขอให้เรามีชีวิตที่สรรเสริญพระเจ้า และชื่นชมยินดีได้อย่างเต็มที่ ด้วยระลึกถึงพระคุณที่พระองค์ได้ทรงกระทำและมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์ประทาน ที่จะทำให้เราสามารถยืนต่อพระเจ้าได้